ร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
มีไส้กรอกแล้วก็ขนมปัง
ไส้กรอก
ไส้กรอกแล้วก็ขนมปังเหรอคะแม่ค้ามีเงินเท่าไหร่แล้วคะ
ร้านนี้ดี กินแล้วก็ให้เงินด้วย
ขายดีไหมคะ
ขายดีไหมคะ
ค่ะ
หรอแล้วลูกค้ามีกี่คนแล้วคะ
เยอะมาก ห้าคน
มีใครบ้างตอนนี้ต่อคิวอยู่คะ
ดาดีต่อคิว
ค่ะแล้วใครคะ
แล้วก็เหลือป้าเอไปแล้วแล้วก็ป้ามาไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเหลือใครคะเหลือใครคะ
เดี๋ยวดาดีแล้วก็นาแวนแล้วก็อังคบูย่า
เอาแล้วนาด้าล่ะคะนี่นั่งรออยู่หน้าร้าน
เอาแล้วนะ แล้วได้รออยู่นะ
นาด้านั่งรออยู่นานแล้วค่ะ
แล้วก็หน้าดาด้าแล้วก็ดาดี
เอาแล้วนาพอลล่าล่ะคะนาพอลล่า
ต่อ แล้วก็หน้าพอล่าด้วย แล้วก็หน้าแวนแล้วก็ป้า
มามีล่ะลูก
มาไปแล้วมามีไปมามี
เข้ามาไปแล้ว
เอาอย่างนี้เชฟเรียงคิวให้ใหม่ค่ะเชฟช่วยเรียงคิวให้หน่อยค่ะ
คืนนี้กูว่า
เชฟแต่เชฟไม่เริ่มทำเลยแล้วลูกค้าจะได้กินเมื่อไหร่คะเนี่ย อ่ะเริ่มเลยค่ะผัดเลยค่ะ
ผัดไปเลยนะคะ
ผัดเลยค่ะ
ให้ช่วยไหมเชฟช่วยได้ป่ะ
ขอบคุณค่ะกินแล้วได้เงิน
เอาแล้วเชฟจ่ายตังค์ให้ลูกค้าเหรอคะ
กินแล้วได้เงินร้านนี้ ดีกินแล้วได้เงินขอบคุณนะคะ
แพนเค้กรอนานไหมคะ
วันหลังมาอีก
โอเครอนานค่ะ
หรอแล้วอะไรรอไม่นานนะคะ
ไม่มี
ดาดีก่อนนะคะ
ว้ายทำไมได้เด็ดดีก่อนนะคะ
เพราะว่าได้เดี๋ยวนี้เราก็จ่ายตังค์แล้วก็นาดาด้ารอ
อ๋อ โอเคโอเคค่ะเอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวนี้ค่ะ
ร้านนี้จะเลื่อนได้เคลื่อนตัวได้แต่ละที
เขาบอกแล้วว่ารอคิวนาน
เออ
จ่ายตังค์ให้เด็กดีจ่ายตังค์ให้เด็ก เดี๋ยวดีเสร็จแล้วลูก
จ่ายตังค์ให้ daddy ด้วยค่ะเออ
ดีจังร้านนี้กินแล้วได้ตังค์ด้วย
ป้าแอนอ๋อโอเคค่ะ
โอเค
จ่ายตังค์ให้ป้าแอนด้วยค่ะ
เราไม่กินจบเลย
หรอนี่นะคริสมาค่ะมีเมนูอะไรบ้างคะนำเสนอ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะมีแพนเค้กไหมคะ
ขอบคุณค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
เขาเดี๋ยวเขาให้ตังค์ก่อนสิร้านเนี่ย
ใจดีจังเดี๋ยวมากินอีกได้ไหมคะพรุ่งนี้เปิดไหมคะ
เปิด
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ดีจริงๆร้านนี้เดี๋ยวมาบ่อยๆ
คิวต่อไปค่ะคิวต่อไปเป็นใครคะ
นักคริสไหมคะ
ดาด้า
อ๋อนาดา
ได้กินแล้วค่ะ นาได้กินแล้วให้ตังค์ด้วยสิคะ
อร่อยมากเลย
ดังมีอยู่ค่ะ
ตำอยู่ค่ะ อร่อยค่ะคืนจานเลยค่ะ
โอ้
นักคริสจะเอานักคริสค่ะ
ไหนมีอะไรบ้างคะเชฟ
มีอะไรบ้างคะในนี้มีเมนูอะไรคะในนี้
ในนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
มีไข่ด้วยค่ะ
อะไรไหนคะ
นี่ค่ะ
อันนี้ไข่เหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้ไข่
อันนี้ไข่เหรอคะใช่เหรอคะอันนี้ไข่เหรอคะ
อ๋อ
อ๋อแล้วอันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
แล้วก็อันนี้สปาเกตตี้
สปาเกตตี
อันนี้สปาเกตตี้นะคะอันนี้สปาเกตตี้
้ แล้วฮอทดอกมีไหมคะ
ไหนมีฮอทดอกไหมคะอยากกิน
ฮอทดอกเป็น
มาเป็นแผ่นเลยค่ะดอกมาเป็นแผ่น
อากินกิน
อาจ่ายตังค์นะคริสด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่จ่ายตังค์
คือกินเสร็จด้านนี้เขาให้ตังค่ะ
ยังไม่ได้ อ๋อร้านนี้กินเสร็จแล้วก็ให้ตังค์ลูกค้า
ใช่ค่ะ
กินเสร็จแล้วค่ะ
มีที่เดียวในโลกค่ะ
ไหนคะให้เท่าไหร่คะ
$1ค่ะ
$1เหรอคะขอบคุณค่ะ